ดูควันลอย สวัสดีค่ะ ใช่ไหมน่ะ น่าจะใช่แหละ ควันขนาดนี้ อู้นู่นไง โกงนั้น โอ้ย เสียหายเยอะเลยเด้อ
ไม้มันไหม้มาข้างนอกหมดเลย
อืม นู่นน่ะ ไม้เนาะเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีเลยนี่เต็มเลย ก็ เรามา
เราก็จะจอดรถไว้ข้างนอกนี่แหละ
โรงไม้นะคะโรงไม้
นี่ก็นักข่าวกำลังบิน
นี่เป็นโรงไม้อยู่ ท่าตูม ดู ไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรเนาะทำไมมันถึงได้แบบมีไฟ ขึ้น
เองก็แค่กระเป๋าตังค์ไว้นี่
อะไรเอากระเป๋าตังค์
นี่นะกระเป๋า
นี่ ด้านนอกอันนี้รถขนรถใส่ไม้อยู่เอาไม้ออกมา โอ้ย เห็นแล้ว เสียหายเยอะเหมือนกันนะนี่ ไม่รู้ว่าเหตุเกิดจากอะไรเดี๋ยวเราต้อง รอดูนะคะรอสืบถามดู
มันจะเข้าฝั่งนี้ได้ไหม
ดูควัน
เข้ามาฝั่งนี้ก็ได้ไหมเอ็ม
เดี๋ยวเราจะเดินไปก่อน อันนี้เป็นด้านนอกนะคะด้านนอกแต่นี่ที่เห็นควัน คือด้านในเป็นด้านหลัง โอ้ย เกิดจากอะไรเนาะ แต่ก็ขอให้ไม่มีใครเป็นอะไรนะคะ ไฟไหม้ไฟไหม้โรงไม้ นู่น โอ้ ดู ไม้ไหม้นะคะเต็มเลย โอ้ย นี่ค่ะไม้ก็ซื้อ เยอะแยะ เสียหายแบบ เยอะมากแน่ๆเลยอ่ะ เอฟ ซี แล้วไม้นี่มันเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีด้วยนะ โอ้ ก็ ก็ให้เจ้าหน้าที่นะคะทำงานอย่างระมัดระวังด้วยนะคะนี่เป็นกำลังใจให้นะคะ เจ้าของลานก็โอ้โห หดหู่ไปเลยนี่ ดู แบบอือหือ เจ้าหน้าที่ก็ให้ทำงานอย่างระมัดระวังนะคะ เพราะว่านี่เนาะอันตรายนะคะอันตราย พลาดไปก็ถึงแก่ชีวิตได้เหมือนกันนะคะ อืม นี่ค่ะ ทางนี้ก็เจ้าหน้าที่ก็ทำงานกันอยู่ แต่ว่า จะควบคุมได้เร็วแค่ไหน นี่ค่ะด้านนี้ก็เนี่ยค่ะกองไม้กองไม้ก็ไม่ใช่น้อยๆนะคะ เยอะมาก มันก็มารอดูนะคะว่ามันจะ เราจะช่วยกันระงับได้เร็วแค่ไหนเนี่ยค่ะนี่ก็มาร่วมเรื่อยๆนะคะ รถอ่า องค์การส่วนตำบลนะคะหลายตำบลเลยก็มาร่วมกันนะคะตอนนี้ กำลังมากันอีกนะคะเยอะเลยเพราะว่า ไม้เป็นเชื้อเพลิงอย่างดีเลยค่ะ ตอนนี้ก็นู่นน่ะไหม้อย่างแรงเลย ขึ้นอย่างแรงเลย ไฟ อืม พอดีเราก็กำลังว่าจะกลับนะคะแยกย้ายกันแยกย้ายกัน กับประธานห้างนะคะกับเอ่อเศรษฐี กำลังว่าจะกลับบ้าน ก็เลยนี่ค่ะ เห็นในไลน์นะคะในไลน์ของกู้ภัยก็ช่างเหี่ยวก็เลยมานะคะ เป็นอีกแรงหนึ่งค่ะแรงหนึ่งที่อยากช่วยนะคะก็มามาดู ว่าจะช่วยอะไรได้บ้างนะคะหนึ่งแรงก็ยังดีค่ะ ก็ทีมงานก็กำลังมานะคะรถดับเพลิงก็กำลังมาอีกเรื่อยๆ หัวค่ะทั้งแบบ เจ้าของลานนะคะ ที่แบบ อือหือแล้วก็เนี่ย ตอนนี้ก็ เจ้าหน้าที่นะคะ ก็ร่วมระดมมาช่วยกันนะคะ เราก็ยืนห่างๆนะคะ เอฟ ซี รถคีบไม่จะไปคีบไม้ ทราบสาเหตุของการไหม้ไหมคะ ยังไม่ทราบเลยค่ะ ตอนนี้พอดีเราก็เพิ่งจะมาถึงนะคะ เรายังไม่ได้สอบถามว่า มันเกิดจากอะไรนะคะ ที่มันได้เริ่มต้นมาเป็นเชื้อเพลิงแบบนี้นะคะ เราไม่แน่ใจนะคะ ว่ามันเกิดจากอะไรขึ้น ใครไป อะไรยังไงไฟมันถึงเริ่มมาแบบไหนเรายังไม่ทราบค่ะ เดี๋ยวเราจะแจ้งนะคะ เดี๋ยวเราจะแจ้ง เดี๋ยวเราก็จะหาข้อมูลนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้หาข้อมูลนะคะ พอดีเพิ่งจะมาถึงนะคะกำลังวุ่นวายกันอยู่เนาะ โอ้ ภาวนาแค่ว่าให้ เจ้าหน้าที่นะคะ ปฏิบัติงานอย่างระมัดระวังนะคะ แล้วก็ให้ปลอดภัยกันทุกคนนะคะ เนี่ยค่ะ ฝั่งนู้นก็ ทางนู้นก็เนี่ยค่ะดับเพลิงก็เข้าไป เพื่อที่จะกระจายข้างใน
คิดว่ามีอบตไป เดี๋ยวเข้าไปข้างในอีก แต่ว่าเราเราไป เราต้องเข้าไปในนี้ครับไปทางบ้าน บ้านปราสาท เข้าปราสาทบ้านความสงรถของเราเราไปทางนี้ ไปได้แล้วมันมันก็ไกลกว่าผมว่า แล้วโรงเรียน โรงเรียนมาแล้วที่พอไปบ้านปราสาท แล้วก็ข้ามสะพานไปบ้านเรามันอยู่ มันไปทั่วประเทศ ด้านล่างนี้ ไปแล้วโรง